วันนี้เราจะมาตามรอยซีรีส์จีน เนื่องจากซอยโต้ชอบคลั่งไคล้ซีรีส์จีนมาก แล้วก็ไปเห็นนางเอก กินเมนูไก่ย่างเกลือ ลำบากอ่ะ โอ้ กระเทียมแยกก่อน นี่ น่องไก่ อ่ะเทขึ้นมา น่องไก่ สะโพกไก่ติดหางเอ้ยไม่ใช่ว่าอะไรนะ
ติดน่องครับ
สะโพกไก่ติดน่อง ตามรอยซีรีส์ คงอยากเป็นนางเอกประมาณนั้นนะ อันนี้ เราต้องมาบ้างก่อน ถ้าเราไม่บ้างเลยเนี่ย ข้างในมันจะไม่สุกตรงเนี้ยมันจะเป็นเลือดเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงข้อเนี่ย ตรงข้อจะเป็นเลือดแล้วก็บ้างอย่างนี้ก่อน บ้างไปถึงกระดูกไปเลย ให้กรึบเลยให้มันกรึบเลยนี่เห็นนะ นี่ ถึงนี่เลย แล้วจะได้เป็นเลือด นี่จับไปข้อต่อ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่เป็นเลือดนะเนี่ย แล้วมันจะไม่เป็นเลือด ย่างไป สีน่องซื้อมาเท่าไหร่ สีน่องซื้อมาเท่าไหร่นะเดี๋ยว สีน่องซื้อมาเท่าไหร่นะ 73
ไก่ ทั้งหมดอะเหรอ
สีน่องเนี่ย
ทั้งหมดเหรอ
สีน่องเนี่ยเท่าไหร่
สี่น่อง77 บาท
70 73ไม่ใช่
77 บาท
77 บาท ตามรอยซีรีส์จีนกับราคา77 บาท เลยอย่างนี้เลย นี่จะได้ไม่แดง เทียมเลยนะ ไม่ก็เทียม ขอบคุณครับ ใส่กระเทียมเยอะๆ จริงๆไม่ต้องใส่เยอะหน่อยนี่หรอกมันเหลือเสียดาย ใส่แม่งออกไปเลย กินกระเทียมเจียวกินกระเทียมมาดีนะเป็นสมุนไพร นะครับเป็นสมุนไพร ขอบคุณจ้า
ไม่ใส่
ครับ ว้าวไปให้ใส่ไป จะมีรากผักชีด้วยจะดีนะมันจะได้หอมแต่ไม่ต้องหรอก ไม่มีก็ไม่ต้อง เมื่อกี้ลูกค้าอยู่พูดดังไม่ได้ คือพูดดังได้แต่มันเกรงใจเขา เราหมักไปเพื่อให้มันหอม มือนี่ผมล้างแล้วนะไม่ต้องห่วงอ้าวล้างมือนี้นี่หว่าพูดผิด มือเดียวกันเลยแหละ กระเทียมให้เข้าครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูนี้เมนูอะไรตั้งแต่เท่าแก่ที่เมนูอะไร จะตอบพวกนี้มั้ยเมนูอะไร ไก่อะไร
ไก่ย่างครับ
ไก่ย่างเกลือครับเป็นเมนู ตามรอยซีรีส์จีนนะครับผม นี่ทำเพื่อซออิโต้โดยเฉพาะนะ ใส่ไป โอ้โหน้องขี่รถผ่านนี่ตะโกนคุยกันเลยปะ โอเคอ่ะแป๊บหนึ่งรอปึ๊บล้างมือก่อน เอาไงขึ้นมา ต่อไปเราก็ใส่ผง รสดี โรยไป พอประมาณ โอเค นิดหน่อยพอ แต่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ ก็ชูรสนิดหนึ่งรสนิดหน่อย พอประมาณ
เมนูทะเลหมดนะคะ เนื้อได้อีกหนึ่งที่ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ครับอะไร
เกลือ
เกลือครับเพราะมันเป็นเมนูย่างเกลือ นี่หยิบแค่นี้พอ
เมนูสปาเกตตี้หมดยังคะ
ได้หนึ่งจานครับ
ได้จาน
ฮึบฮึบ เอาโรยๆ พอปกติเขากินกับน้ำจิ้มแต่เราไม่ต้องหรอก กินข้าวเปล่าๆนะ อ้าวแล้วทำไงครับก็หยำนี่ครับพี่น้อง ง่ายไหม มีแค่นี้เอง คือตัวไก่มันจะมีรสชาติความนัวความนุ่มของมันอยู่แล้วนะ อันนี้เราก็ให้มันเคลือบหน่อย แต่ถ้าเกิดชอบพริกไทยดำก็พริกไทยดำอันนี้สูตรผมนะ แต่คนอื่นเขาอาจจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับแค่นี้ ถ้าจำไว้นะถ้าคุณใส่ ครั้งนี้คุณใส่แล้วมันจืดไปครั้งหน้าคุณก็ใส่เยอะกว่านี้ แต่ถ้าครั้งนี้ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันแต่ถ้าทำครั้งนี้มันเค็มเกินไปครั้งหน้าก็ใส่น้อยกว่านี้ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ขึ้นมาดิ ยกมานี่ดิ แค่นี้พอ พอละอ่ะ เรียบร้อยอ่ะ นี่ นี่มาไม่ต้อง อ่ะแค่นี้ครับเรียบร้อย หมักทิ้งไว้นะครับเป็นระยะเวลา3 วิ 1 2 3ไปย่างเลย พักพอด ต่อไปเราจะเป็นวิธีการย่างนะครับเรามาขนาดนี้หอมดมไหมหอมไหม
หอมครับ
ดมไปใกล้สิ เข้าไปเลยแต่มันต้องติดจมูกจะรู้
หอมครับ
อ๋อ โอเค เวลาย่างใช้ไฟกลางนะครับอย่าใช้ไฟร้อนมากอันนี้ก็ถือว่าไฟแรงเกินไปเนี่ยมันจะไหม้นะที่ อ้าวเวลานอนเอาอะไรเอาด้านเนื้อลงก่อน ใช่ใช่ต้องด้านเนื้อลงก่อน พอแล้ว มันได้กี่อันเนี่ย อันละสองอัน ไม่ต้องห่วงเฮ้ย ล่าสุดคนยังวะ
นะ
คลุกยังอ๋อคลุกแล้วโอเค โปรดติดตามตอนต่อไปใช่ไหม
ครับผม
บอก โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม
เอ้า
เนื่องจากมันใกล้เกินไปนะครับเราเลยเอาหินมาลองนะครับ
ใกล้กันไปแล้วเป็นไง
มันสิไหมครับ
มันสิไหม
ครับ
มันสิไหมใช่บ่
แมนครับมันสิไหมครับ
วางก่อนดิใจเย็นๆอันนี้เขาเรียก ย่างแบบอังไฟใช่ไหม ถ้ามันใกล้ไปมันจะไหม้เพราะไฟมันร้อนไป
อังครับ
ใช่ไหม อ่ะกดติดตามตอนต่อไป
ครับ
โอ้เหี้ยอ่ะ ผมทำ อาหารแต่ละวันนะครับมันไม่ใช่คอนเทนต์อะไรหรอกเพราะผมก็ทำกินทุกวันอยู่แล้ว ผมก็มานำเสนอเมนูที่ผม แต่ละวันผมก็จะเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนเมนูที่ผมกินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ทำมันก็คอนเทนต์นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อแบบว่าจะมาหวังรายได้จากการทำ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้เถ้าแก่เขาเรียกอะไรนะไม่ได้หวังทำรายได้จากการทำคลิปนะครับ
เงินนะ คอนเทนต์
เป็นการทำคลิป ชีวิตประจำวันเอาไว้ดูเล่นด้วยแล้วก็โฆษณา ร้านไปด้วยเขาเรียกว่า ร้านอีโต้อ่ะลองดูรอบ อีโต้สเต็กครับผม พอ ก็ประมาณนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนสัตหีบ
สัตหีบกม.6ครับ เฮ้ยไม่ใช่6ดิ5 ครึ่ง
5:30นะครับ มันเป็นกึ่งกลางระหว่างกิโล5กับกิโล6นะครับ จะ6ก็ไม่6เลย5ไปอีกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ เดี๋ยวดูต่อไปแค่บอกว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาสัตหีบก็เรียนเชิญด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือสาขาเดียวแล้วล่ะนะครับเนื่องจากหลายๆเรื่องพิษเศรษฐกิจ แล้วก็กราฟชีวิตด้วยมีขึ้นมีลงช่วงขาลงเราก็ต้อง อยู่กันมาให้ได้เท่านั้นเองนะครับอ่ะขอ อ่ะครับดูได้เป็นไงบ้าง
ยังไงดีวะ
โอ้ฉ่ำมากเลยเว้ย อ่ะ กินได้ยังตอนนี้
ยังครับผม
อ้าว
ยังไม่สุกครับ
ข้างนึง โอ้โหไก่ย่างเกลือตามรอยซีรีส์จีน โดยซอยโต้นะครับ อันนี้ก็ย่างหนังแหละทีนี้เห็นไหม แต่ว่าเนื้อมันยังไม่ค่อยสุกด้วยนะ
ใช่เนี่ย
ไม่เป็นไร มันค่อย
ไม่เป็นไรครับเรากินได้
ๆอ่ะโปรดติดตาม
ตอนต่อไป
โอเค ถ้าไก่ย่างก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนอีก2ชิ้นถ้าทางจะรอไม่ไหวนะครับเราเอาไปทำอะไร
อบลมร้อนครับ
อบลมร้อนซะเลยนะ ถ้าอันนี้จะได้กินแต่ว่าความอร่อย ความรู้ รสชาติสัมผัสมันจะต่างกัน ระหว่างย่างแบบนี้กับอบร้อน อบลมร้อนจะต่างกัน
หนังกรอบ
อันนี้จะหนังกรอบอันนู้นก็หนังกรอบเหมือนกัน แล้วก็ข้างในสุกกว่า เพราะความร้อนมันสม่ำเสมอแต่เนี่ยมันลมพัดบ้างอะไรบ้าง มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ ว่าไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม
เสร็จแล้ว นี่ มันรอนานนะก็เลยตัดภาพมาเลยเสร็จแล้ว อันนี้จะย่างจากเตาถ่านเนี่ย มันจะกรอบเลยแหละ แต่อันนี้ มารอนานนะก็เลยอบลมร้อนอบลมร้อนก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยความแตกต่างเห็นไหม นะอบลมร้อนมันจะฉ่ำแต่สุกเหมือนกันแต่เตาถ่านจะเป็นแบบนี้เนี่ยเตาถ่านย่างเตาถ่าน แต่ความกรอบหนังกรอบสู้ย่างเตาถ่านไม่ได้ อ่ะจัดไปซะ
เฮ้ย ในซีรีส์จีนเขาไอ้นี่เว้ยก่อไฟแล้วมีไม้แล้วก็หมุนไปหมุนมา
เหรออ่ะ
อืม
ลองดูซิเป็นไงบ้าง
ดูท่าดูดนิ้วแล้วไม่น่ากิน
เอ้ยยังไม่ได้จับ
อย่างนี้เลยได้ปะ
ร้อนป่ะ
ก็ร้อนนะ
ร้อนไหมเฮ้ยหนังซีรีส์จีนเลยนะ
อ๋อ ร้อนไม่หรอก
เอ้านางเอกจีนเขาก็เงี้ยพ่อร้อนดูอยู่ นางเอกซีรีส์จีนเขาก็ร้อนอย่างนี้แหละ เป็นไงบ้าง
อร่อย
กลมกล่อม แล้วนึกภาพว่าตัวเองเป็นนางเอกซีรีส์จีนชื่ออะไร
ทุกชื่อทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องที่ดูนึกรู้สึกว่าตัวเองเป็นนางเอกหมด
เหรอ อ๋อ
อิน
กินให้มัน
รักทุกคน
อย่าไปฉีกที่กัดให้มันน่ากินเนี่ย
มันร้อน
ก็นางเอกหนังจีนเขาก็ร้อน
กัดไหมล่ะ
แต่เขาแค่อยู่หิมะ
อร่อย
เนี่ย ว้าวอ่ะกัดอีกเคียมคำหนึ่งพอละ
เอ๊ะก็พูดว่ามันร้อน
อันนี้แบบง่ายๆเลยนะ สไตล์ง่ายเลย โอ้โหซีรีส์จีน
อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยมากอะไรกัดสักคำกัด
อืม
กินไปกินไป เอาบ้างบ้าง นี่พระเอกซีรีส์จีนครับ
โอ๊ยร้อนเว้ย
อันนี้ชื่อนางเอกชื่ออะไรนะ
อะไร
อยากชื่อนางเอกจีนชื่ออะไร
ตอนเนี้ยเหรอ โอ้ยนึกไม่ออก
เอานางเอกที่ชอบที่สุดชื่ออะไร
ฮะ
นางเอกที่ชอบที่สุดตอนเนี้ยนางในดวงใจนางเอกซีรีส์ในดวงใจเลยชื่ออะไร
ฉันก็ ชอบอย่างมี่เลย
อย่างมี่นะครับเราดูอย่างมี่กินไก่ก่อนอย่างมี่กินไก่สิ อย่างมี่อร่อยไหมอย่างมี่โอเคอ่ะโอเคอย่างมี่แล้วต่อไปผมมั่ง
อร่อย
ผมชื่อหวังปี้ปี้นะฮะ
<laughs>
หวังปี้ปี้จะกินแล้ว นี่ก็ใกล้ไป
อืม ร้อนว่ะ
อร่อยปะอร่อยไหม
อร่อย
นะมันเนี่ยย่างเกลือเงี้ยแต่ว่าต้องอ่อนๆนะไม่งั้นมันเค็ม อร่อยว่ะ เนาะ ฉ่ำ ไป พอยังอย่างนี้
อ่ะ
อย่างนี้พอแล้วนะ โอเค
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับหวังปี้ปี้ลาไปก่อนไก่ย่างเกลือ ไปทำเอา